นะครับอาจารย์ที ลุยทุกหมาย อะไรก็ไม่รู้ แต่ละหมายอาจารย์ทีพามา โอ้โห <laughs> เออหาที่ดีด้วย มาแล้วครับวันนี้ครับ
มันเข้าป่าไปหมดแล้ว
หมายลับครับ นี่ครับ ออยเยือนก่อนไส้ปลาทูครับ
โยนไม่ไหวหรอก
แก๊งนี้ไม่เคยสบายครับ มาแก๊งนี้แบบไม่เคยแบบนั่งกระดิกตีนตกปลา <laughs> อะไรไม่รู้เนี่ย มีการหมายบอกครับดู นี่ เขาไม่ แก๊งมาหากินโอ้นี่เกินแล้วล่ะ แก๊งบุกเบิก ไปแล้วกลับบ้าน ฮึบ ความจริงมันไกลอะ <laughs> มันเราอยู่ในน้ำ
ลึกเหรอ
ไปครับทำการอ่อยเหยื่อเสร็จแล้วครับ สู้ต่อไป
เชือกพันคอนั่นน่ะ
ตุ้ม เสียกหลุด
อ๋อมันลึกเหรอ
จริงๆไม่น่ามาตกปลาเลย
เนี่ยเนื้อสวยด้วย ผัดกะเพราชัดๆ
เอา
ย่างกินได้เลยครับตรงนี้ อ้าว ใครทำอะไรกัน
โซนนี้แก
ทางปลากัน บรรยากาศครับ มาไม่เคยหมายไม่เคยได้ง่ายเขาครับ ดูฮะ โอ้โห เลือดอะไรเนี่ย
เลือดหมู
เลือดหมูเลือดวัวไม่แดกเลย
เลือดวัวนั้น
แต่ลูกวัวไม่แดกเลย
โอ้ย
เอางี้เหรอวะแม่จะลงตรงนี้
ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ใกล้พี่
ทับกันเลยเฮ้ยได้ใช่
ใกล้เคียงกัน
นะครับ ถอนยากแล้ว
ที่เตียนไม่ตก
ชอบตกอะไรก็ไม่รู้ ไปครับ เอาแล้วครับ
ส่งยาว
ส่งยาวๆกลืนเข้าป่า
ไม่ลงไม่งมแล้วมึง ว่าอะไรมันไม่ดึงมันไม่วิ่งเลย
อีกที
วิ่งเลยนะ หลุด เขาป่าอยู่เว้ย
ไม่อยู่
นะ
ไม่อยู่
อยู่
ไม่อยู่
เฮ้ย
วิ่งย้อนไอ้สัตว์เลย ขาด แม่งวิ่งย้อนไว้ที
สวัสดีครับผมมะเหมี่ยวสี่ครับวันนี้ มาลุยหมายกับอาจารย์ทีแล้วครับ มาแต่ละหมาย โอ้โห ดูทาง สุดยอดจริงๆเลย ไปครับไปดูกัน ยาวาปิดหมายไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปดูก่อน ว่าจะมีที่อื่นตกหรือเปล่าไปดูกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ยาวามาไหลมาปิด ที่ตีเบ็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูมุมที่เราเคยมาตกก่อน ตอนแรกก่อน ว่ายาวามันเปิดยัง ถ้าเปิดแล้วสวยเลย เพราะปลาชะโดมอยู่ตรงนั้นอะ เนี่ย สายปลาดุกน่าจะชอบเนี่ย ปลาดุกตีเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย ฮุบกันบานเลย เนี่ยครับ สายปลาดุกครับเนี่ยโอ้โหมึงเอ้ย หย่อนไม่พลาดแน่นอน ไปเดินดูกัน มาครับโอ้โหผมจะไปเดินดูหมายฮะ โอ้ย อะไรเนี่ยอาจารย์ที
ของมิเน่
โอ้โห
วิ่งอย่างกับสายวิ่งแบบไอ้นี่เลย
2-3 โลเลยอ่ะ
ปีดปีดเลย
ของพี่เหมียวเดินเก็บ2 คันนะ
สุดยอด
ของเหนียวพันหมดเลย
พัน
โอเค ดูครับตอนนี้ครับยาวาเข้าครับ อาจารย์ทีก็ต้องไป ดันออก
เดี๋ยวขึ้นหน่อยเลย
เก็บเบ็ดกันครับตอนนี้ครับ โอ้โห ลำบากปุดๆครับสวัสดีครับ
ดีเลย
ดูครับภาพกว้างโอ้โห ปลาเข้าเลยนะไม่ใช่ปลามีปลาเข้าอยู่ครับ โดดน้ำเลยโดดน้ำเลย มาครับดันยาวากัน
มีฟังเลยเนี่ย
มีเหน่แล้วครับอ๋อ ตกปลาบ่อนะไม่ใช่ปลาแม่น้ำนะเหมือนเลยอะ
ลึกหน่อยสัตว์ไปลึก ก็ตรงโน้นอีก
นี่กว่า <laughs> ครับเปลี่ยนหมายครับ
ไม่ลึกหรอกแหม
เมื่อกี้ยะวาไปฮะ ยะวาไปไล่เหนื่อยเลยครับตอนนี้ ไอ้หมา
มันเป็นไม่ใช่ดินเลนมันดินทราย
พี่เน่แล้วครับน้าเน่แล้ว
ลึกว่ะ
ฮะ ไม่ลึก
ลงเลย
เดี๋ยว
นี่ต้องมือชี้ลงไปแล้ว
เดี๋ยวพี่
อย่าลืมใส่เกงในไว้นะครับ
เอาอันนู้นถกขึ้นมาเลยเดินไปถกขึ้นมา
โอ้แยะ ให้ถกแยะ
นี่ไปไหนถูกที่ เตียนทุกที่ครับแกงนี้ไป
ไอ้เหี้ย
<laughs> ทำอะไรกันน่ะ เดี๋ยวไอ้พวกฝั่งนู้นมาเฮ้ยมึงทำอะไรกันน่ะ
โยนลงก่อนโยนก่อนโยนมาตุ้ม ลงมา
ทีมงานสายถก
ตามไหนที่ปี
ประสบการณ์20 ปี ประสบการณ์20 ปีของเขาจะช่วยเขาได้หรือไม่ โอ้โห มาแล้วครับ ขนฟืนมาแล้วครับ
เตรียมย่างครับ ส่งไป ปลาเนี่ย
ไกลเลยบอกว่า
ไม่ไกลแล้วกำลังดี
ฮะ
มันก็ต้องลง
สวยสวย
ถึงดินเปล่า ประสบการณ์ปี
มันคายเหรอ
อืม
ไม่โดนอะไรเลยนะ
นี่เลย โอ้ถ่ายไม่ทันด้วย กำลังว่าวเลย มาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยได้เว้ยได้เว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหใหญ่ด้วยทีระวังนะ มาแล้วครับผม ตัวสอง ลองขาดเลย เฮ้ยตัวเล็กมั้ย อุ้ยใหญ่อยู่ระวังหักเด้อ
วัดได้ถุง
เดี๋ยวแบบคราวนี้
เดี๋ยวอะไรไม่รู้เต็มไม่หมดแล้ว
ปัดมือแล้ว
โยน gripper ให้เนี่ย
พี่เปิ้ลไหนครับ
ใส่ไปผม
ทีโทษ
เดี๋ยวอะไรพี่
โอ้2 โล
แกะเบ็ดก่อน เบ็ดหมังไหนอ่ะ แกะอันนี้
อันนี้เยอะปุ๊บต้องรีบวัดนะครับ เยอะเข้าป่า เขาพาเข้าป่านะ
แม่งพันนี่
เออ ไอ้เหี้ยกลืนทุกคันเลยอ่ะ
เออโคตรอาชียะเลยอ่ะ
โอ้โหกินสองคันได้ไงเนี่ย
เกณฑ์กินสองคัน
ไอ้ที่
อะไรอ่ะอัจฉริยะ
เพิ่งเคยเจอ พี่ ตึงว่ะ
ตัวพี่เน่หัวเลยป๊าบ นะครับส่งครับส่งครับ อือหือ อุ้ยโอ้โห
ขายแล้วมั้ง ฮะ
ตายแล้ว
มันขึ้นมาส่วนลำหน้า
รู้แล้ว
มันอยู่ใกล้ๆนี่เองเนี่ย
มันเข้าเองไงรถผมปล่อยไว้
มันบอกรู้แล้วไอ้หอมาดูหน้าเฉยๆขึ้นมาดูหน้า
ไอ้พวกนี้นี่เอง
พวกนี้เอง
บรรยากาศครับโอ้โหบ่อ
กูไปบอกพวกกูก่อน
ขายได้ไงวะที
ฮะ
ขายได้ไงวะ
เออ
ขายเสร็จแล้วมันขึ้นมาฮุบไปนั่นด้วยนะ
มาเหมาเยาะเย้ย
โยนก็โยนไปมันจะได้ใช่ปะ
<laughs> มาฮุบเยาะเย้ยด้วย
มาเยอะๆ
เลือดไป
หมดเลยไปเรื่อยโอ้ยมันพอ
มีเป็นขวด
เนี่ยบอกให้ไอ้โกขึ้นก่อนเดี๋ยวกูลงโยนใหม่